ก็สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เราก็มาตกกระสูบเช่นเคยนะครับ ลมแรงมากครับนี่ครับ โอ้โหตอนนี้ผมอยู่บนเรือแล้วนะครับ ยังไม่ได้ติดกล้องครับ ประเดิมแต้มแรกของเรามาแล้วครับโอ้โหนี่ครับ กระสูบใหญ่ครับ ตัวแรกครับ แหกหมานครับโอ้โหเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ จะได้หรือเปล่านะครับ ลมอย่างแรงครับวันนี้ เหมือนจะโดนนะครับ นี่ครับ สวยๆครับ มาแล้วครับ โอ้โหตั้งนานครับ หลุดไปสองตัวครับไปประมาณนี้ มีฝูงหรือเปล่าครับ โอ้โหครับลอกลั่นเลยครับ มาแล้วมาแล้วครับ นี่ครับ ไว้ติดหรือเปล่านะครับ นี่ครับไซส์สวยงามๆครับ เจอฝูงเปล่าไม่รู้นะครับ กลับมาอีกแล้วครับตัวนึงครับ นี่ครับ เวลาถ่ายไม่กินเวลากินไม่ถ่ายนะครับ ผมอยู่แถวนี้หรือเปล่า โอ้โหครับ มุดครับมุด นี่ครับโอ้โหไซส์สวยครับมาแล้วครับ ผมต้องทิ้งสมอแล้วครับ นี่ครับโอ้โหเห็นหรือเปล่าครับ มาแล้วครับ งามครับ มีฝูงหรือเปล่าครับ โอ้มาแล้วครับ นี่ครับ กล้องเห็นหรือเปล่านะครับ กัดอย่างแรงครับตัวนี้ นี่ครับ เอาให้ล้าก่อนครับ เอาอย่างนี้ไม่มีหลุดครับนี่ครับ มีตัวหรือเปล่าครับ ดูแล้ว ดูแล้วโอ้กล้องเห็นหรือเปล่าครับ โอ้โหครับโอดครับโอด โอ้โหหลุดแล้วครับ เสียดาย อยากได้ที่ตกปลาไปนะครับ แล้วครับ นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่หลุดนะครับเหลือแต่ตัวเล็กครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็อาจจะหลุดลงน้ำอีก หรือเปล่าครับโอ้โหหน้าตัวใหญ่ น่าเสียดายครับ ตามมากินครับตัวเล็กครับ มุดมาแล้วครับ หรือเปล่าครับ นี่ครับลงเลยครับ ไม่ครับ ปลาอยู่ฝั่งนั้น สูงหรือเปล่าครับ สูงหรือเปล่าครับ มีตามครับมีวิ่งมีวิ่ง โอ้โห ไม่ติดครับ ตามครับมีตามครับ เรื่อยครับ ลงป่าไปแล้วครับโอ้โห คันมันหวานครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โหโดดครับนี่โดด นี่ครับใสสวยๆครับ โอ้กล้องก็จะหันไปนู่นครับ มาแล้วครับ เอาปลาไปก่อนครับ นี่ครับผม ท้องครับ ท้องครับ ขายครับ งัดขึ้นมาครับ โอ้โหตัวใหญ่ครับ งัดมาเลยครับ มาครับมาครับ มาครับ ครับ ใส่เจอฝูงครับ ความมันเกิดขึ้นแล้วครับ โอ้โหทิ้งใกล้ๆครับ นี่ครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับ โอ้โดดครับ โอ้ท่านผู้ชมดูตัวนี้ครับ โอ้มุดครับมุดมุดมุดโอ้โห โอ้โหขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ นี่ครับ ตัวคีบครับ โอ้นี่ครับ พี่ใหญ่ไซส์จัมโบ้ครับ ไซส์งามๆครับ พลาครับ งัดอย่างเดียวครับ ขยับเรือมาแล้วจะมีตัวหรือเปล่าหลุดไปหมดแล้ว โอ้โหนี่ครับขยับเรือมา ดูเลยครับ นี่ครับ โอ้โหเราจะเจอของแล้วครับ นี่ครับ เราเจอตัวอะไรครับมาดูครับ โอ้โหครับ ใกล้ๆหน่อยครับ ขอถ่ายคลิปหน่อยเดี๋ยวปล่อย เนื่องจากน้องตัวยังเล็กนะครับ เราก็จะปล่อยน้องไปนะครับ นี่ครับ พักฟื้นแล้วครับ คิดว่าน่าจะรอดนะครับ โอเคไปแล้วครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่ตอน5 โลนะ โอเคครับเก็บแบตไว้ครับแบตจะหมดแล้วครับโอ้โหผิดคิวมา กินเหลี่ยมนะครับ โอเคครับตกต่อครับ ก็สรุปผลงานของเราวันนี้นะครับ มาดูกันครับ นี่ครับเอาเรือขึ้นฝั่งแล้วครับ นี่ครับ พายไปนู่น น่าจะเป็นหลายกิโล บึง 3,000 ไร่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวมาดูผลงานครับวันนี้ครับว่าเราได้ อะไร นี่ครับ เน้นๆครับ ผลงานของเราวันนี้นะครับโอ้โหตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ เต็มๆครับ น่าจะประมาณ70ตัวได้นะครับ แล้วครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ